เอ้พ่อค้า ผมถามหน่อย ถ้าผมจะออกทางเนี้ยขับวนไปเงี้ย มันมีถนนรอบนี่ไหม ได้ไหม
จะจะ จะเข้าจะจะไปจะจะเข้าเส้นไหนครับจะไป
ผมจะเข้าจตุแหละ แต่ว่าถ้าถ้ามันมีเส้นทางเนี่ยรอบๆเนี่ยผมอยากขับรอบๆแล้วไปทางนี้ได้ไหม
จตุ จตุ เข้าไปตรงนี้เลยครับ ได้ครับ
เห็นเห็นเส้นหนึ่งมันวิ่งออกมาจากหนองผือ
ก็ ก็ผมก็
เออ
ก็ไปเส้นนี้ก็ไปเลี้ยวขวาสี่แยก สถานี
มันจะมีสี่แยกอยู่ใช่ไหม
โรง โรงพยาบาลอนามัยครับแล้วแล้วก็ครับผมไปแล้วก็ไป
วิ่งตรงไปนี่นะ อนามัยอะไรตำบลอะไร
ตำบลเมืองหงส์ครับ
อ๋อเมืองหงอืม
ครับก็จะทางเดียว
อ่าอ่าอ่า
ครับผมก็ไปเลี้ยว
พอดีผมเพิ่งมาจากหนองผือไม่อยากย้อนกลับทางเดิมผมนึกว่าถ้ามันมีไอ้เนี่ยเนี่ยสระไอ้
น้องผือตรงนี้ก็เข้าได้ครับตรงนี้ก็เป็น
เนี่ยเนี่ยเมื่อกี้ผมมาทางนี้แหละแต่ว่าผมไม่อยากย้อนกลับทางเดิม
ครับผม ครับผมตรงนี้ก็เข้าได้ครับ
ก็คืออยากจะขับรถรอบตรงเนี้ยมันมีถนนรอบไหม หรือไม่มีมีแค่นี้
ผมก็ไม่เคยวนรอบนะครับ วันนี้ก็รอบบนได้ครับแต่ว่าเข้าฝั่งนู้นก็ฝั่งก็เข้าหมู่บ้านหัวฝายได้ ไปเลี้ยวขวาสี่แยกอนามัยแล้วก็โรงเรียนแล้วก็เลี้ยวขวาได้
เอออันนั้นเข้าเข้าจตุรพักษ์พิมาน
ครับผม ครับผม
อืม เนี่ยผมเห็นมันคล้ายๆมันจะน่าจะมีถนนอยู่ แต่ไม่รู้ว่ามันจะ
จะเข้าไปบ้านเข้าหัวฝายครับ
ฮะ
เข้าหัวฝาย
หัวฝาย
ครับผมบ้านหัวฝายแล้วก็ จะมาเกาะกลางมั้งครับผมไม่เคยเข้ามามาดู
อ๋อมันไปได้อยู่ใช่ไหม
ต้องเข้าหมู่บ้านเข้าฝั่งครับผมเข้าไป
เออ แต่ว่าเข้าเข้าไปตรงนั้นนะเข้าได้
ครับผมคิดว่าต้อง
อืม
ต้องไปทำดูครับผมก็ไม่เคยเข้าไปสักที
อ่าโอเคโอเค
ครับผมขอบคุณครับ
แต่ว่าถ้าไปตรงนี้ก็เดี๋ยวไปเลี้ยวนู่นเข้าจตุได้อืม
ต้องต้องลองครับ
อ่า เมื่อกี้มาทางนี้ไม่อยากไม่อยากย้อนกลับทางเดิมเพราะว่ารู้ทางแล้วไง คือเวลาผมไปไหนอ่ะผมไม่ชอบ ไม่อยากไม่อยากไปทางทางที่รู้แล้วอ่ะอยากไปทางที่แบบว่าไม่รู้อ่ะขับ ขับรถไปเรื่อยๆอะไรเงี้ย มันก็ ก็ไม่รู้นะมัน เออ มันมีความสุขไปอีกแบบ เหมือนกับได้รู้เส้นทางใหม่ๆแล้วก็เห็นบรรยากาศ อะไรใหม่ๆไม่จำเจ มันเป็น ความชอบแต่ละบุคคล นี่เมื่อกี้ผมจะลงสะพานเนี่ยจะเดินอ้อมไป กึ่งกลางตรงนู้นอะ ไปได้แค่ครึ่งทางนะสะพานมันพังเลย ไปไม่ได้ ก็เลย ถึงเวลาต้องกลับร้อยเอ็ดครับทุกท่านครับ พอดีผมมาอยู่ที่อนุสรณ์สถานจ่าแซม นาวาตรีสมานกูนันวีรบุรุษถ้ำหลวง ขุนน้ำนางนอน อยู่ที่ตำบล เมืองหงส์ บ้านหนองคู นี่เป็นสวนสาธารณะที่สร้างไว้ให้คนมาพักอยู่ใน อนุสรณ์สถานที่ชาวบ้านสร้างให้จ่าแซม วีรบุรุษถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน ที่เข้าไปช่วยหมูป่า นักทีมฟุตบอล ทีมหมูป่า เมื่อปีเท่าไหร่จำไม่ได้ตอนน้ำท่วมจนตัวเองพลีชีพ ในขณะปฏิบัติหน้าที่ จ่าแซมถือว่าเป็น จิตอาสาผู้ยิ่งใหญ่ และวันนี้ผมก็ได้มายืนอยู่ตรงบ้าน น่าจะเป็นบ้านเกิดของท่านแล้วก็ชมวิวบรรยากาศรอบๆตรงนี้เขาเรียกกุดแคนหมู่บ้าน หนองคู ตำบลเมืองหงส์อำเภอจตุรพักตรพิมานจังหวัดร้อยเอ็ดครับทุกคนสวัสดีครับ ขอให้มีความสุขในเดือนวาเลนไทน์และตลอดหลอดไป